สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งของคลิปที่ดิฉันเอามาจากในไลฟ์สดของไอไหลเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกใครถังแตกคนนั้นจะทวงเงินจะพูดถึงเรื่องเงินเก่าๆวนเวียนไปวนเวียนมาคลิปนี้จึงได้ชื่อว่าคืนเงินกูด้วย
ตอนนั้นคนก็ด่าผมจะฟ้องนะแต่อะไรโอ้ เดี๋ยวผมก็เลยแบบอยากจะฟ้องก็ฟ้อง จนคนมองว่าผมเป็นคนแย่อย่างนั้นอย่างนี้ก็ทำไปเถอะ ถึงวันนี้ผมก็ก็ขอพูดบ้าง ว่า เออกูนี่แหละเป็นตัวตั้งตีที่เปิดรับบริจาค แต่เงินมันเข้าบัญชีใคร ออกมาพูดให้ผมฟังหน่อยสิ เงินมันเข้าบัญชีใคร
เห็นไหมคะคลิปก่อนหน้านั้นเงินเงินเงินพยายามจะพูดว่าตอนที่มีเรื่องน้องเนี่ยเขาหมดเงินส่วนตัวไปเท่าไหร่ไม่เคยทวงไม่เคยถามไม่เคยนั่นไม่เคยนี่ตอนนี้ก็มาถึงเรื่อง การเปิดรับบริจาค เขารู้การพูดกันมาไม่รู้กี่ครั้งคุณเล่าเรื่องนี้ไม่รู้กี่ครั้งว่าคุณเป็นจะตั้งตัวตีแต่เงินไม่ได้เข้าบัญชีคุณเข้าบัญชีสาวิตรีสาวิตรีก็ยอมรับสาวิตรีก็เคยพูดคนเขารู้กันหมดแล้วแต่วันนี้คุณเอาออกมาพูดทำไม คุณถังแตกแล้วคุณต้องการจะทวงเงินใครบางคนไปฟังต่อค่ะ
เงินมันเข้าบัญชีแม่น้องใช่ไหม เข้าบัญชีกูไหมไม่ กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย แต่คนก็มองว่ากูนี่เปิดรับบริจาค ด่าผมเถิด มีใครบ้างไหมที่เอาเงินอยู่ในบัญชีมาฟาดผมว่า เงินมันเข้าบัญชีนะแต่ไม่มี บัญชีนั้นเป็นบัญชีของแม่น้องชมพู่ ไม่ใช่บัญชีผม
เขารู้กันมาตั้งนานแล้วล่ะลุง แล้วคุณจะมาพูดอีกหาหอกดาบแสงเงาอะไรคะ ปีนี้คุณพูดเรื่องเนี้ยไอ้เรื่องเปิดรับบริจาคเงินเข้าบัญชีแม่น้องคุณพูดมาไม่ต่ำกว่าสิบรอบเชื่อไหมคะ แต่รอบนี้คุณพูดเพราะคุณต้องการจะทวงเงินใครบางคนเพราะคุณถังแตกแล้วล่ะ แต่ก่อนคุณไม่เคยได้ทวงเงินอะไรตรงนี้นะ กูไม่ได้เฮี้ยไม่ได้หาอะไรเลยคุณอยากได้อะไรกับเงินเงินทำศพล่ะคะ มันเป็นการบอกบุญงานศพเหมือนกับใส่ซองงานศพคุณไปอยากได้อะไรกับเขาแต่คุณก็ได้ในบั้นปลายไม่ใช่เหรอพอเสร็จงานศพสาวิตรีก็จ่ายเงินชดเชยให้คนที่ออกไปก่อนในตอนแรกจริงหรือเปล่า ตอนนี้มานั่งทวงว่าคุณไม่ได้เหี้ยไม่ได้หาอะไรเลยมีแต่คนด่า เรื่องนี้มันจบไปตั้งนานแล้ว คุณ เอาย้อนกลับมาอีก เหมือนกับเรื่องพัทยาคุณเป็นคนก่อวอร์ดพัทยาขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็บอกว่าคนอื่นไม่ยอมจบมึงนั่นแหละไม่ยอมจบ เรื่องเงินบริจาคเงินเข้าบัญชีใครเห็นไหมคะก็ไม่ยอมจบเหมือนกัน เพราะตอนนี้ถังแตก ต้องหาเรื่องอะไรมาพูดก็ได้เรื่องคดีตัวเองก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรไม่สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้คดีใหม่คดีอื่นก็ พูดไม่ได้ นอกจากจะรอให้คนอื่นเขาย่อยข่าวแล้วก็ให้อี fucking ก้อยไปคาบมาเอามาป้อนใส่ปากลูกนก จิตตกถังแตกของอี fucking ก้อยคนนี้
แล้วถามว่าเงินที่ผมเก็บมันเยอะแยะมากมายมันหายไปไหนหมดอ่ะ อันนี้เป็นความเห็นแก่ตัวในการที่จะอธิบาย ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด คนจะมาร่วมร่วมงานก็ไม่ได้ คนก็บอกว่าออกไปก่อนออกไปก่อน อันนี้เป็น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 ความผิดของผมนะ คนก็บอกออกไปก่อนออกไปก่อนนะแต่เนี่ย ก็ออกตังค์ทีละห้าร้อยทีละพันหนึ่งก็คือออกเงินตัวเอง โอนเงินเข้าบัญชีของผู้สูญเสียของแม่น้องอ่ะ ก็ลืมนึกไปว่าเขาไปงานเขามางานศพไม่ได้เว้ยแต่กูก็ออกเงินไปเยอะ อันนี้ผมไม่อยากมามาพูดหรอก แต่มันมันคือความในใจกูว่ากูก็หมดเงินไปเยอะนะ แล้วมันก็ไม่มีใครโอนเงินคืนกูด้วย เออใครที่ดูไลฟ์สดกูอยู่เนี่ย เอาเงินมาคืนกูด้วยนะ
นี่ไงคะ ใครถ้าดูไลฟ์สดอยู่แล้วให้กูออกไปก่อนเนี่ยเอาเงินคืนกูด้วยนะ คนที่ตอนนั้นคุณยังไม่ได้อะไรกับ YouTube นะคะคนที่ตอนนั้นเข้ามาติดต่อกับคุณได้คือพวก เอฟ ซี ของคุณที่อยู่ใน Facebook เพื่อนฝูงคุณที่ติดต่อกับคุณได้คนที่คุณรู้จักจริงไหม เขาถึงขอให้คุณออกเงินไปก่อนเดี๋ยวเขาค่อยโอนให้ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องตลกมากมันเป็นเรื่องตลกก็ในเมื่อคุณแปะบัญชีสาวิตรี คุณแปะบัญชีสาวิตรีในการเปิดรับบริจาคไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่เรียกเปิดรับบริจาคไม่ได้โดยการบอกบุญงานศพคุณแปะบัญชีสาวิตรีคุณบอกว่าคุณต้องออกเงินไปก่อนเพราะคนพวกนั้นมาร่วมงานศพไม่ได้ จึงขอให้คุณออกเงินไปให้ก่อนทำไมคุณไม่บอกให้เขาโอนจากตู้ เอ ที เอ็ม เข้าบัญชีสาวิตรี ที่แปะไว้ล่ะ มันน่าเชื่อถือและคำพูดคุณคุณบอกว่าตอนนั้นคุณมีเงินเก็บมากมายแต่เงินที่หมดไปเนี่ยเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าออกไปก่อนออกไปก่อนแล้วไม่มีใครคืนเงินกูเลย เอาเงินมาคืนกูด้วยนะ คนนี้คนที่ บอกว่าเดินทางมาไม่ได้ก็ต้องเป็นคนอยู่แถวแถวนั้นเป็นเพื่อนฝูงคุณ เพื่อนเพื่อนคุณทั้งนั้นที่ให้คุณออกไปก่อนทำไมคุณไม่บอกเขาล่ะถ้ามึงมาไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเนี่ยเอาบัญชีพี่สาวกูไปมึงโอนให้เขาโดยตรงแล้วก็ ลงไปว่าช่วยงานศพตอนเนี้ยเขารู้อยู่ว่าเนี่ยพวกนี้เป็นเงินช่วยงานศพไป เห็นไหมคะ ทำไมคุณต้องออกไปก่อนล่ะตอนนี้มาอ้างว่าเงินที่ตัวเองมีอยู่มากมายก่ายกองหมดไปเพราะว่าไอ้พวกเพื่อนฝูงคนรู้จักขอให้ออกไปก่อนทีละห้าร้อยทีละพันหนึ่งแต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณเคยโม้ไว้ในคลิปหนึ่งว่า ตอนที่น้องเสียชีวิตคุณมีเงินในธนาคารสองแสนโอ้โห คุณหมดตัวจากการออกไปก่อนนี่ถึงสองแสนเชียวเหรอคะ ถึงสองแสนเลยเหรอคะ แต่ปรากฏว่าเวลาแม่คุณพูดแม่คุณพูดบอกคุณมีสี่หมื่นตกลงคุณมีเท่าไหร่ แล้วทำไมคุณต้องออกไปก่อนเขาเดินทางมาไม่ได้เขาก็โอนเงินเข้าบัญชีพี่สาวคุณสิ ตอนนี้คุณมาบอกว่าที่คุณหมดตูดหมดเงินเนี่ยเป็นเพราะไอ้คนที่บอกว่าออกไปก่อนออกไปก่อนช่วยงานศพน้องชมพู่เนี่ยไม่คืนเงินคุณคุณจะโทษว่าเป็นความผิดของสาวิตรีไม่ได้นะคะ ต้องเพื่อนๆคุณที่มักง่ายกับคุณคุณไปทวงกันเองค่ะ นี่แหละค่ะคนเราเวลามันถังแตกหมดตูด ขายวัวก็ไม่ได้ขายหมูก็ไม่ได้ ทำ YouTube ก็ไม่ได้เงินทำ TikTok ก็ยังไม่ได้เงิน ตะกงตะกร้าก็ยังขายไม่ได้ทุนก็ไปจมอยู่ในนั้นทั้งที่ตัวเองอวดว่าเป็นปรมาจารย์ไปสอนคนอื่นขายของแต่ตัวเองขายของขายไม่ได้เจ๊ง ตอนนี้ก็เลยต้องกลับมาทวงเงินเมื่อสี่ปีก่อนห้าร้อยพันหนึ่งก็เอาออกไปก่อนออกไปก่อนใครฟังอยู่ดูอยู่เอาเงินมาคืนกูด้วย เพราะฉะนั้นใครที่บอกให้ไอ้ไหลมันออกไปก่อนออกไปก่อนเนี่ยร้อนตูดได้เลยก็ไอ้ไหลมันทวงแล้วนะคะ
พูดได้ไหมวะ มันก็ไม่ต้องออกมาคืนกูดอกแต่กูกูคง ได้บุญเยอะกูคงได้บุญเยอะ เออณตอนนั้นเนี่ย คนเขามีแต่แบบ มันมาไม่ได้แล้วก็ออกตังไปก่อนออกตังไปก่อน โอนเงินเข้าบัญชีของแม่น้อง เออ ไปเช็คบัญชีสิส่วนมากก็จะเป็นชื่อกูนี่แหละ โอนเงินเข้าไป แต่ละคนแต่ละคนก็บอกว่าทำทำไปก่อนทำบุญไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนไม่เห็นมีใครมาโอนเงินแทนกูเลยวะ นะแต่ก็พูดไม่ออก ถ้าพูดไปก็เสียหายก็เออเลยทำเลย
นี่ขนาดไม่อยากจะพูดนะคะเล่าสกลางไลฟ์สด เล่าแล้วยังบอกว่าไม่เชื่อไปเช็คบัญชีดูสิให้แม่น้องชมพู่ไปเช็คบัญชีดูสิว่ามีแต่ชื่อกูชื่อกูที่โอนเข้าไปเนี่ย อันนี้ต้องถามอย่างนี้นะคะ ต้องถามว่า เออคุณอยู่กันตรงนั้นทำไมคุณไม่เอาเป็นเงินสดไปให้แม่น้อง ทำไมต้องโอนแทนแล้วทำไมไอ้คนที่ฝากคุณโอนมันไม่โอนเข้าโดยตรงล่ะคะแปลกไหมคะเขามาไม่ได้เขาก็โอนเงินมาได้นี่ ไม่เห็นจำเป็นต้องฝากคุณโอนเลย จริงหรือเปล่า ฟังแล้วมันไม่ค่อย มัน ตรรกะมันไม่ค่อยดีไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่คนที่อยู่ไกลมาไม่ได้ จำได้ไหมคะคุณเอาบัญชีนี้มาเปิดรับบริจาคเพราะมีเพื่อนคุณติดต่อมาว่าอยากจะช่วยแต่ไปไม่ได้ เอาบัญชีโอนเข้าบัญชีใครดีคุณเลยกลัวว่าจะเดือดร้อน ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเอาบัญชีพี่สาวกูมาเลยดีกว่าก็ไปเอาบัญชีของสาวิตรีมาปิดประกาศการให้โอนเข้าบัญชีสาวิตรี ดังนั้นเพื่อนฝูงคุณคนที่รู้จักคุณที่มาไม่ได้ เขาก็ถามตั้งแต่ต้นว่าจะขอบัญชีโอนแล้วก็มีบัญชีสาวิตรีทำไมเขาต้องมาบอกให้คุณออกไปก่อนออกไปก่อนเพราะมาไม่ได้ล่ะ ออกไปก่อนเพราะเขาไม่มีเงินหรือยังไงตกลงคนพวกนั้นเป็นใครแต่คุณพูดเหมือนกับว่าจะให้แม่น้องรู้ว่าฉันไม่ได้เงินคืน ไอ้เงินที่ฉันโอนไปให้ตอนนั้นน่ะเธอคืนให้ฉันได้ไหม เหมือนอยากจะให้แม่น้องไปเช็คดูว่าฉันโอนเงินให้เธอไปเท่าไหร่เธอคืนให้ฉันได้ไหมจริงๆดิฉันอยากให้แม่น้อง ไม่รู้ว่า จากเครื่องแอปพลิเคชันเนี่ยเราเช็ค statement ได้ไหม สามารถเปิดดู statement ในช่วงเวลานั้นได้ไหมแล้ว cap หน้าจอออกมาให้ดูนิดนึงว่าตกลงมีตามที่ไอ้ไหลพูดหรือเปล่า ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเงินมันที่โอนเข้าไป อยากรู้ค่ะ คนอย่างไอ้ไหลเนี่ยต้องเอาของจริงเอาหลักฐานมาตบหน้ามันไม่งั้นมันก็แถไปเรื่อยพูดไปเรื่อยไหลไปเรื่อยอันนี้ต้องฝากแม่น้องนิดหนึ่งนะคะถ้าสามารถว่างไปเช็ค statement ขอ statement ในช่วงงานศพน้องเนี่ย ขอดูว่ามีชื่อไอ้ไหลไหมมีโอนกี่ครั้งช่วยนับมาหน่อย แต่ว่าแม่น้องเขาบอกไอ้ไหลแล้วนะว่า ว่างๆก็เอาบัญชีมาดูให้คนกลางดูว่าตัวเองได้รับเงินจากแม่น้องเท่าไหร่ เปิดบ้างสิไปดูบัญชีบ้างสิหรือมาพูดตอนนี้ก็เพราะว่าจะ แก้ลำที่แม่น้องบอกว่าไปเปิดดูบัญชีสิ ว่ามีเงินที่ฉันโอนให้เธอไปกี่ครั้ง ตอนนี้ก็เลยมาทวงเงิน ค่าช่วยงานศพว่าตกลงเป็นเงินฉันเพราะมีคนอื่นบอกให้ออกมาก่อนมันไม่ใช่เงินคุณค่ะมันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับคนที่เขาบอกว่าให้ออกไปก่อนคุณต้องไปทวงกับเขาตรงนั้น มันไม่สามารถจะบอกว่านี่คือเงินที่คุณช่วยงานศพน้องชมพู่กับสาวิตรี คุณแค่ออกไปก่อนเท่านั้นเองแต่คุณต้องไปทวงกับคนอื่นแทนตอนนี้ หมดตูดบ้อจี้ถังแตก พยายามจะพูดให้สาวิตรีเหมือนกับสำนึกว่า อันนั้นเป็นเงินฉันนะ คืนฉันเถอะ ฉันจะอด แดกตายอยู่แล้วฉันไม่มีเงินจ่ายค่างวดรถฉันไม่มีเงินใช้จ่ายแล้วเงิน YouTube ฉันไม่ได้วัวขายไม่ได้หมูขายไม่ได้ TikTok ไม่มีรายได้ตะกร้าขายไม่ได้ คืนเงินให้ฉันเถอะ ฉันออกแทนคนอื่นไปก่อนแล้วเขาไม่ชดเชยฉันเพราะฉะนั้นดำแจ๊ะคืนให้ฉันเถอะนะ เพราะว่างวดนี้ ไม่เรียกอีสำลีไม่เรียกอีนู่นอีนี่นะคะ เรียกแม่น้อง เรียกสักเพราะเลยเรียกแม่น้อง